ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสามสิบสาม เอาใจ เจียงจั้นไม่นึกว่าบิดาจะเอ่ยถึงเรื่องนี้ครั้นหันไปเห็นตาแดงก่ำของผู้เป็นบิดาจึงอดห้ามไม่ได้ท่านพ่อคงจะล้ามาทั้งวันท่านกลับไปพักผ่อนก่อนเถิดขอรับข้ากับพี่หวีชีสนิทกันเขาไม่มีทางคิดเล็กคิดน้อยเป็นแน่ ใบหน้าเจียงอันเฉิงเคร่งขรึมและตะเบงเสียงออกไปว่านำทางไป เจียงอันเฉิงเป็นคนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณแม้ว่าตอนนี้จะเหนื่อยล้าทั้งกายและใจแต่เขามองว่าตนเองควรไปขอบคุณเจ้าตัวถึงที่ไม่ควรส่งพ่อบ้านไปตามคำสั่งเฝิงเหล่าฮูหยิน เจียงจั้นหดคอแล้วรีบนำทางไปทันที ในครั้งนี้บิดามิได้โดนตัวเขาแม้แต่ปลายนิ้ว ส่วนเขาเองก็ไม่มีทีท่าเหิมเกริมเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วหรืออาจพูดได้ว่าเมื่อก่อนเขาไม่รู้จึงไม่มีความกลัวทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะความโง่เขลาโดยแท้ เมื่อไปถึงปากทางตรอกเชเวียสองพ่อลูกก็บังเอิญพบกับพ่อบ้านจากจวนปัวที่นำของกำนันมาให้ พ่อบ้านหวังเอาของมาให้ข้าเจียงจั้นยื่นมือไป พ่อบ้านหวังรีบบอกทันควันให้บ่าวถือเถอะขอรับเฝิงเหล่าฮูหยินกำชับให้บ่าวนำเงินนี้มามอบให้ผู้นั้นขอรับ เจียงจั้นไม่ได้เอ่ยต่อให้มากความ เพียงแต่เดินนำทางไป ทั้งสามเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูที่มีต้นพุทราคอคดขึ้นอยู่ ท่านพ่อ พี่หวีชีอาศัยอยู่ที่นี่ขอรับ เจียงอันเฉิงก้าวเข้าไปเคาะประตูด้วยตนเอง ใครกันประตูฝั่งหนึ่งถูกเปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าที่แสนจะเป็นเอกลักษณ์ของเหล่าหวัง เจียงจั้นรีบตอบเหล่าหวังนี่คือบิดของข้าวันนี้อยากมาขอบคุณพี่หวีชีเสียหน่อย เหล่าหวังรีบหันศีรษะกลับไปพลางตะโกนเจ้านายบิดาของคุณชายเจียงมาหาขอรับ อวิจินที่กำลังดื่มชาและลูบเอ้อหนิวอยู่ใต้ต้นไม้ได้ยินดังนั้นก็รีบกระเด้งตัวขึ้นมาจนขาข้างหนึ่งเผลอเหยียบหางของเอ้อหนิว เอ้อหนิวที่กำลังเพลิดเพลินอยู่กับสัมผัสของเจ้านายไม่คิดไม่ฝันว่าจู่ๆจะมีโชคร้ายลอยมามันครางหญิงก่อนจะรีบวิ่งหนีไป เจียงอันเฉิงเห็นสุนัขตัวใหญ่วิ่งตรงเข้ามาก็ตกใจ นี่เป็นการต้อนรับแขกแบบไหนกัน โชคดีที่สุนัขตัวใหญ่วิ่งผ่านเขาไปราวกับลมกระโชกแรงแต่มิได้แสดงอาการไม่เป็นมิตรแต่อย่างใด เจียงอันเฉิงสงบสติลงและสาวเท้าก้าวใหญ่เข้าไปกลางลานพลางยกมือขึ้นคารวะอวิจิน ขอบคุณคุณชายมากที่ช่วยชีวิตไอ้ลูกหมาเอาไว้ อวิจินที่ยังตกอยู่ในอาการมึนงงรีบชำเลืองไปที่เจียงจั้นทันที บิดาของอาซื่อมาได้อย่างไรนี่มันกระทันหันเกินไป แต่อวิจินก็ไม่ใช่คนซื่อบื้อที่เมื่อเห็นบิดาของสตรีที่ชอบแล้วจะกลายเป็นใบ้ไม่พูดไม่จา เขาทราบดีว่านี้คือโอกาสดีในการเอาชนะใจว่าที่พ่อตา อวิจินควบคุมสติตนเองได้ในเวลาอันรวดเร็วและหันไปโค้งรับคำขอบคุณนั้นท่านเกรงใจเกินไปแล้วขอรับไม่ว่าใครตกลงไปในน้ำผู้น้อยก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วย ในตอนนั้นผู้น้อยเองก็ไม่ทราบว่าเป็นน้องเจียงเอ้อ จึงมิอาจรับคำขอบคุณไว้ได้ขอรับ เจียงอันเฉิงได้ฟังความรู้สึกดีที่มีต่อเด็กหนุ่มผู้นี้ก็เพิ่มขึ้นกว่าก่อน เดิมทีเขารู้สึกต่อเด็กคนนี้ไม่ต่างจากเด็กทั่วๆไปเพราะก็ช่วยไม่ได้ใครให้เขาเป็นสหายลูกชายตัวดีล่ะ ในมุมมองของเจียงอันเฉิงคนที่เข้ากับลูกชายของตนได้ย่อมเป็นพวกไม่เอาถ่านเหมือนเหมือนกันโดยเฉพาะตอนที่เอาม้าของเขาไปขี่เมื่อคราวก่อน ยามนี้เขาจึงรู้สึกละอายใจยิ่งนัก เมื่อพิจารณาจากลักษณะนิสัยของเขาแล้วช่างเป็นคนจิตใจงามเหลือเกิน จุจุ สมัยนี้หาคนหนุ่มแบบนี้ได้ยากจริงๆ เจียงอันเฉิงคิดเช่นนั้นพลางเหลือบไปมองที่ลูกชายของตนในใจพลางคิดว่าไอ้ลูกคนนี้ก็ยังถือว่าตาดีอยู่บ้างเขาไม่น่าไปยึดติดกับความอคติครั้งแรกนั้นเลย นี่คือของตอบแทนจากจวนปัวขอรับพ่อบ้านส่งกล่องของกำนันไปให้ อวิจินยิ้มอย่างสุภาพทว่าปฏิเสธเสียงแข็งของกำนันนี่คงไม่อาจรับไว้เพราะสิ่งที่ทำข้าแทบมิได้ออกแรงเลยขอรับ คุณชายรับไปเถิดขอรับมิฉะนั้นแล้วบ่าวจะกลับไปรายงานที่จวนอย่างไร อวิจินทำหน้าจริงจังน้องเจียงเอ้อและข้ารู้สึกดีต่อกัน ข้าเป็นสุขใจที่ได้ช่วยชีวิตเขาไว้หากข้ารับของกำนันนี้แล้วข้าจะดูเป็นคนอย่างไร เขาหันไปพูดพลางส่งยิ้มให้เจียงอันเฉิงท่านลุงว่าจริงหรือไม่ขอรับ เจียงอันเฉิงเผลอพยักหน้าก็สมเหตุสมผลหากเขาช่วยชีวิตสหายแล้วครอบครัวของสหายผู้นั้นเสนอของกำนันตอบแทนเขาคงโกรธจนโยนเงินนั้นทิ้งไป พ่อบ้านทำทีจะพูดต่อทว่ากลับถูกสายตาของเจียงอันเฉิงปรามไว้เสียก่อนพ่อบ้านจึงได้แต่ยืนถือกล่องนั้นเงียบๆเจียงอันเฉิงรู้สึกถูกชะตาเด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างยิ่งจึงถามออกไปว่าไม่ทราบว่าคุณชายอวีรู้จักกับไอ้ลูกหมาได้อย่างไรหรือ อวีจินรีบบอก ท่านลุงเรียกข้าเสี่ยวอวีเหมือนที่ใต้เท้าเจินเรียกเธอขอรับ เจียงอันเฉิงมิได้เป็นผู้ถือเคร่งในประเพณีได้ยินดังนั้นก็หัวเราะร่าได้เช่นนั้นต่อไปนี้ข้าจะเรียกเจ้าว่าเสี่ยวอวีแล้วกัน เจียงจั้นที่เหมือนไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเกรงว่าอวิจินจะเล่าฉากเหตุการณ์ที่พบกันครั้งแรกที่หอโคมเขียวให้บิดาฟังจึงรีบเอ่ยแทรกตอนนั้นลูกกำลังมีเรื่องวิวาทกับคนกลุ่มหนึ่งสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตพี่อีชีผ่านมาพอดีจึงคว้ามีดออกมาช่วยลูกไว้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไปมาหาสู่กันตลอด ยิ่งเจียงอันเฉิงมองอวิจินก็ยิ่งรู้สึกพอใจถ้าเช่นนั้นนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่เสี่ยวอวีช่วยชีวิตเจ้าไว้สินะ มีหน้าถึงได้แตกต่างกับสหายเกเรพวกนั้นวิธีการพบปะของทั้งคู่ถึงได้แตกต่างไปจากพวกลูกผู้ดีมีเงินโดยสิ้นเชิง แน่นอนว่าเด็กหนุ่มที่เติบโตมาด้วยตัวเองอย่างเสี่ยวอวีย่อมพึ่งพาได้มากกว่าเด็กหนุ่มแบบนี้ต่อให้สถานะทางครอบครัวจะบกพร่องไปบ้างแต่ก็ดีกว่าพวกลูกผู้ดีมีเงินที่เอาแต่ก่อเรื่องร้อยเท่าพันเท่า เสี่ยวอวีหากวันหน้าว่างๆเจ้าก็มาเล่นที่จวนบ่อยๆจะว่าไปแล้วก็อยู่ใกล้กันนิดเดียว สายตาของเจียงอันเฉิงที่มาไปยังอวีจินเปี่ยมไปด้วยความเมตตา อวีจินปิติยินดียิ่งนักอาศัยจังหวะนั้นเอ่ยขึ้นว่าตราบที่ท่านลุงไม่รังเกียจหลานก็จะขอไปรบกวนที่จวนนะขอรับไม่นึกไม่ฝันเลยว่าการช่วยเหลือเจียงจั้นจะเป็นประโยชน์มากมายมหาศาลเช่นนี้ช่างเป็นความสุขใจที่คาดไม่ถึงจริงๆเจียงอันเฉิงหน้าตึงทันทีพูดอะไรเช่นนั้นเจียงจั้นมีสหายอย่างเจ้าข้าก็สบายใจ ทั้งคู่ลืมเจียงจั้นที่ยืนหัวโดไปเสียสนิทหลังจากสนทนากันอย่างยาวนานเจียงอันเฉิงก็ขอตัวลากลับอวิจินเดินไปส่งเจียงอันเฉิงที่หน้าประตูและเฝ้ามองจนเขาเดินไปไกลลิบ เจียงจั้นที่ยังอยู่ถอนหายใจออกมาพี่หวีชีหากเทียบกับข้าแล้วดูเหมือนว่าท่านพ่อจะอยากได้พี่เป็นลูกชายเสียมากกว่าอวิจินยิ้มกริ่ม ลูกเขยก็นับว่าเป็นลูกเขามั่นใจว่าตนเองจะสามารถเป็นลูกที่ดีได้อย่างแน่นอน เฮ้อแน่นอนว่าที่สำคัญที่สุดคือต้องขอบคุณลูกชายอย่างเจียงจั้นที่ช่วยทำให้เขาเด่นยิ่งขึ้นอวิจินคิดอย่างไร้ความปราณี ทั้งคู่เดินกลับเข้าไปที่ลานกลางเรือนเจียงจั้นรินชาใส่ถ้วยสองใบ อวิจินยิ้มพลางเอ่ยดื่มสุรามากไป ตอนนี้เปลี่ยนมาดื่มชาแล้วงั้นหรือ เจียงจั้นถลึงตามองอวิจินและกล่าวอย่างจริงจังว่าพี่หวีชีข้าไม่อยากกลับไปเหลวไหลเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วพี่ช่วยชี้แนะข้าหน่อยเถิด เจ้าวางแผนไว้อย่างไร เจียงจั้นเกาหัวเพราะตนเองก็ยังไม่แน่ใจนักเรื่องเรียนคงไม่ใช่ทางของข้าเท่าไหร่ การไปที่นั่นทุกวันเป็นการเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แต่ถึงกระนั้นก็ยังคิดไม่ตกว่าควรทำอย่างไรพี่หวีชีพี่ก็รู้ว่าข้าเป็นคนเช่นไรหากข้าไปทำมาค้าขายคงได้มีเรื่องวิวาทจนกิจการพังยับเยินเป็นแน่ ไฉนน้องเจียงเอ้อไม่ไปทำงานในหน่วยทหารองครักษ์เล่า เจียงจั้นดวงตาเป็นประกายแต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมองหม่นโดยพลันโดยปกติแล้วคนในตระกูลของเหล่าทหารองครักษ์มักจะไม่เห็นด้วยเวลาข้าไปสมัครการจะเป็นทหารองครักษ์ได้จะต้องใช้เส้นสาย ถ้าเช่นนั้นไว้ข้าจะช่วยถามให้แล้วกัน พี่หวีชีรู้จักคนในนั้นด้วยหรือ อวิจินยิ้มบังเอิญได้รู้จักสหายสองสามคนที่พอจะช่วยได้บ้างไว้ข้าไปถามดูก่อนแล้วกัน ขอบคุณพี่หวีชีมากอารมณ์ที่หนักอึ้งของเจียงจั้นในตอนแรกเบาลงเล็กน้อย แต่แน่นอนว่าความรู้สึกที่ถูกผู้ชายด้วยกันปู้ยี่ปู้ยำคงยากจะฟื้นฟูให้หายดีในเร็ววัน บทสนทนาระหว่างเจียงอันเฉิงและอวิจินทำให้เขากลับไปพร้อมอารมณ์เบิกบานแต่ทว่ามีอีกคนที่กลับมาพร้อมอารมณ์บูดบึ้ง นายท่านรองเจียงกลับมาจากจวนเสนาบดีกรมพิธีการพร้อมกับฝุ่นผงเปรอะเปื้อนเต็มหน้า ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสามสิบสี่เสี่ยวอวีเป็นอย่างไร นายท่านรองนับได้ว่าเป็นจิ้นซื่อตั้งแต่อายุยังน้อยอีกทั้งยังไม่ถึงสี่สิบปีก็ได้ถูกส่งตัวกลับมาในเมืองหลวงแล้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเส้าชิงแห่งศูนย์พิทักษ์อาชาผู้คนมากมายเมื่อกล่าวถึงเขาก็มักจะเอ่ยชื่นชมว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย บุคคลเช่นนี้ไม่ว่าคนอื่นจะมองเขาสูงส่งหรือไม่แต่ตัวเขาเองนั้นก็มักจะมองว่าตนเองอยู่สูงกว่าผู้อื่นเสมอทว่าในวันนี้ณจวนเสนาบดีกรมพิธีการเขากลับถูกชายตามองด้วยความดูถูก การถูกมองเช่นนี้ให้ความรู้สึกที่ไม่ดีนัก หลังจากที่นายท่านเจียงรองกลับมาถึงเขาก็ทำหน้าบึ้งตึงเครียดแล้วกล่าวกับเฝิงเหล่าฮูหยินว่าเกรงว่าจวนเสนาบดีกรมพิธีการและจวนปัวของเรา นับจากนี้จะสิ้นสุดความสัมพันธ์ลงเสียแล้ว จังหวะเดียวกับที่เจียงอันเฉิงเดินทางกลับมาถึงเฝิงเหล่าฮูหยินจึงได้ชายตาไปมองแล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าจ้านเอ๋อครั้งนี้ก่อเรื่องมากมายจริงๆแต่ละวันเอาแต่สร้างปัญหาให้แก่จวนปัวในครั้งนี้เจ้าจะต้องอบรมสั่งสอนเขาอย่างเคร่งครัดให้จำเอาไว้เสียบ้าง เมื่อเจียงอันเฉิงได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ บุตรชายของเขามักจะหาเรื่องเป็นประจำก็จริงอยู่แต่ควรจะแยกแยะเรื่องราวในแต่ละครั้งให้ชัดเจนไม่ควรนำมารวมกันวุ่นวายเช่นนี้ ท่านแม่เรื่องนี้ว่าไปแล้วจ้านเอ๋อเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเขาถูกคุณชายตระกูลหยางชวนไปว่ายน้ำการที่ไม่เกิดเรื่องร้ายแรงอันใดนับว่าโชคดีมากแล้ว หากว่าเป็นเพราะคุณชายตระกูลหยางตายแต่จ้านเอ๋อไม่เป็นอะไร จะโยนความผิดทั้งหมดสิ้นนี้มาที่จ้านเอ๋อถูกต้องแล้วหรือหากว่าจวนเสนาบดีกรมพิธีการตัดขาดความสัมพันธ์อันดีงามกับจวนปัวเพียงด้วยเหตุนี้ความคิดของเขาคงไม่ปกติแน่ เฝิงเหล่าฮูหยินถูกประโยคเมื่อครู่ของเจียงอันเฉิงทำให้รู้สึกอึดอัดใจ จึงได้ตะโกนด่าไปว่าเรื่องราวมาถึงขั้นนี้แล้วยังมัวแต่ปกป้องเขาอยู่ได้ แล้วเหตุใดชางเอ๋อจึงไม่ได้ไปว่ายน้ำที่แม่น้ำจีนสุยเล่าจะว่าไปแล้วตัวเขาเองนั่นแหละที่มีปัญหา เจียงซื่อตอบรับประโยคเมื่อครู่เบาๆว่าท่านย่าเจ้าคะพี่รองถูกคุณชายตระกูลหยางชวนให้ไปว่ายน้ำเป็นเพื่อน หากว่าเขาไม่ไปก็คงจะทำให้คนเหล่านั้นโกรธเคืองมิใช่หรือหลานเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผลของคนอยู่ที่การกระทำ บัดนี้พี่รองปลอดภัยดีไม่เป็นอะไร นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนดี ประโยคนี้ของนางทำให้คนที่อยู่ในที่นั้นพากันเบ้ปาก คุณหนูสีกล้ากล่าวออกมาได้อย่างไรคุณชายรองเป็นคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไม่เช่นนั้นหมายความว่าคุณชายตระกูลอย่างเป็นคนเลวอย่างนั้นหรือจึงได้รับผลกรรมเช่นนี้ พวกเขาจึงได้พากันส่ายหน้าจากประโยคของคุณหนูสี่เมื่อครู่แต่เมื่อคิดถึงตอนที่ยังหาคุณชายรองไม่พบคุณหนูสี่ก็ได้กล่าวออกมาอย่างหนักแน่นเช่นกันทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะพากันตกตะลึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ้อไทไทเสี่ยวซื่อ นางมองไปทางเจียงซื่อด้วยแววตาลึกล้ำ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือหรือว่าแม่นางผู้นี้จะมีความสามารถที่คนอื่นไม่มีไม่ไม่น่าใช่เพียงแค่สตรีชั้นต่ำธรรมดาจะไปมีความสามารถอะไรกัน นี่คงจะเป็นความรู้สึกที่นางคิดไปเองเสียมากกว่า ผู้ใหญ่สนทนากัน เจ้าเป็นเพียงเด็กอย่าได้เอ่ยแทรกเฝิงเหล่าฮูหยินกล่าวอย่างเย็นชา หยงชังปัวซื่อจือไว้ทุกข์อยู่ถึงสามปีหลังออกจากไว้ทุกข์แล้วจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้ เมื่อพบว่านางเองไม่รักษาโอกาสนี้เอาไว้เฟิงเหล่าฮูหยินก็รู้สึกเยือกเย็นลงไปเล็กน้อย สำหรับเฟิงเหล่าฮูหยินแล้วเด็กที่ไม่ได้รับความสำคัญเช่นนี้ไม่ควรมีคุณสมบัติเอ่ยสิ่งใดออกมา แต่เจียงซื่อกลับยิ้มขึ้นอย่างไม่สนใจสิ่งใดเนื่องจากสำหรับคนที่นางเอาใจใส่กล่าวประโยคอันน่าเจ็บปวดออกมาจึงจะรู้สึกถึงการถูกทำร้ายส่วนคนที่ไม่ได้ใส่ใจนั้นต่อให้กล่าวออกมาร้ายแรงเพียงใดสำหรับนางก็ไม่มีผลกระทบจิตใจ เจียงซื่อไม่สนใจแต่เจียงอันเชิงดูไม่พอใจเขาขมวดคิ้วเข้าหากันแล้วกล่าวว่าข้ากลับรู้สึกว่าสิ่งที่เจียงซื่อกล่าวนั้นมีเหตุมีผลกว่าผู้ใหญ่บางคนมากนัก เขาหันไปทางนายท่านรองแล้วกล่าวว่าน้องรองกลับมาถึงก็กล่าวเรื่องเหล่านี้มีจุดประสงค์ใดจวนเสนาบดีกรมพิธีการนั้นตำแหน่งสูงกว่าจวนปัวของเรา ด้วยเหตุนี้การที่มีคนของเขาตายจะต้องมาเกี่ยวโยงกับจวนของเรางั้นหรือหือหือพวกใจคับแคบรังแกผู้ที่อ่อนแอว่า หากว่าน้องรองถูกใครทำร้ายจิตใจหรือดูถูกมาก็ควรไปจัดการกับอารมณ์ของตนเองก่อนไม่ใช่ว่ากลับมาระบายกับบุตรหลานในเรือนเช่นนี้ตัวเจ้าได้ศึกษาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาตั้งหลายปีความรู้เหล่านั้นเข้าไปอยู่ในสมองหมาหมดแล้วหรือ คือในเมื่อท่านแม่ชักสีหน้าใส่บุตรสาวของเขาในฐานะผู้อาวุโสเช่นนั้นเขาก็จะวางท่าด่าทอน้องรองในฐานะของพี่ชายบ้าง อย่างไรเสียตำแหน่งของพี่ใหญ่ก็ไม่ต่างไปจากบิดาแม้แต่มารดาก็ไม่มีสิทธิ์กล่าวอันใด สีหน้าของนายท่านรองที่ค่อนข้างจะหล่อเหลาบัดนี้กลับกลายเป็นสีมืดมนเช่นตับหมู เขาลืมไปได้อย่างไรว่าพี่ใหญ่เป็นพวกดุดันเมื่อครั้นที่บิดายังมีชีวิตอยู่พวกเขายังอายุน้อยและพี่ใหญ่ก็มักจะถูกทุบตีเป็นประจำจะว่าไปแล้วเจียงจั้นได้นิสัยบิดามาเต็มๆเมื่อถูกเจียงอันเฉิงตำหนิต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ทำให้นายท่านเจียงรองรู้สึกเสียหน้า เขากล่าวออกมาด้วยความโมโหว่าพี่ใหญ่กล่าวเช่นนี้ได้อย่างไรจวนเสนาบดีกรมพิธีการสูญเสียคุณชายไปข้าถูกพวกเขาปฏิบัติด้วยอย่างเย็นชาจะให้ข้าไปโวยวายที่จวนเขาหรือนี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ดีกระทำเจียงอันเฉิงหัวเราะออกมาอย่างเยือกเย็น ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นเพราะมองว่าจวนเสนาบดีกรมพิธีการสูงส่งกว่าเรา นายท่านรองโมโหเสียจนอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาว่าการที่ตำแหน่งของจวนเสนาบดีกรมพิธีการอยู่สูงกว่าจวนปัวของเรานั้นไม่ใช่เรื่องจริงหรอกหรือพี่ใหญ่อาจไม่สนใจอนาคตของจวนปัวแต่ข้ายังคำนึงถึงอนาคตของลูกหลานเราพี่ใหญ่ของเขานี้เป็นเช่นคนไร้ประโยชน์ซึ่งไม่ดูถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเมื่อสองปีก่อนได้มีผู้สืบทอดตำแหน่งฐานันดรทว่ากลับไม่ยอมคิดว่าจะทำเยี่ยงไรให้ตำแหน่งนี้สืบต่อไปได้เรื่อยๆไม่มีวันที่ดอกไม้จะแดงสดสวยตลอดกาลไม่มีวันที่คนเราจะมั่นคงตลอดไป ท่านอารองอาจมองว่าจวนเสนาบดีกรมพิธีการมีอำนาจเหนือเรา แต่ในอนาคตนั้นบางทีอาจสู้จวนปัวของเรามิได้ หญิงสาวกล่าวออกมาอย่างเยือกเย็น ประโยคของนางนี้ทำให้ทุกคนในที่นั้นตกตะลึง เฟิงเหล่าฮูหยินทำสีหน้าเคร่งขรึมอาซื่อเจ้ารู้จักสมคัญวะหรือไม่กล่าววาจาใดล้วนเต็มไปด้วยสิ่งไร้สาระ เจียงซื่อลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวกับเฟิงเหล่าฮูหยินว่าท่านย่าอย่าได้ถือสาวาจาไร้สาระของหลานเลยหลานขอตัวก่อนเจ้ากะนางเดินออกไปจากเรือนฉือซินก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เพียงไม่นานก็พบว่าเจียงอันเฉิงเดินตามออกมา เมื่อพบว่าเจียงซื่อยังคงรออยู่ที่นี่เจียงอันเฉิงจึงได้ยิ้มออกมาอย่างอบอุ่นว่าซื่อเอ๋อรอพ่ออยู่งั้นหรือ เจียงซื่อพยักหน้าก่อนจะเอ่ยถามว่าท่านพ่อและพี่รองเดินทางไปยังศาลาว่าการพระนครพร้อมกันเหตุใดท่านจึงกลับมาเพียงผู้เดียว เรื่องความสามารถของเจินซื่อเฉิงนั้นเจียงซื่อรู้ดียิ่งนัก อีกทั้งนางให้ความสนใจกับความคืบหน้าของคดีนี้อย่างยิ่ง อ้อพวกเราเดินทางไปยังจวนผู้มีบุญคุณของพี่รองเจ้าข้ากลับมาก่อน แต่พี่รองของเจ้ายังอยู่ที่นั่น เจียงซื่อรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่สีหน้าของนางไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นเช่นนี้นี่เอง เจียงอันเฉิงถอนหายใจออกมาปกปิดพี่รองของเจ้านับว่ามีสหายที่ดีน่าเชื่อถือนัก จากนี้ต่อไปเขาควรจะผูกมิตรกับคนเช่นเสี่ยวอวีให้มาก ข้าก็คงจะวางใจไม่น้อย เสี่ยวอวีในสมองของเจียงซื่อปรากฏรอยยิ้มอันสดชื่นคู่นั้นของใครบางคนขึ้นมา หากว่าเขาได้ยินท่านพ่อกล่าวชมเช่นนี้คาดว่าคงจะเย่อหยิ่งน่าดู ไม่สิเขาผู้นั้นมีความสามารถด้านการโน้มน้าวใจคนหากว่าท่านพ่อเดินทางไปยังเรือนของเขาบ่อยๆดีไม่ดีอาจจะยกบุตรสาวให้เขาก็เป็นได้ น้ำเสียงก้องกังวานดังขึ้นว่าซื่อเอ๋อ เจ้าเองก็เคยพบกับเสี่ยวอวีมาก่อนที่จวนหยงชางปัวจำได้หรือไม่ ข้างกายเสี่ยวอวียังมีสุนัขตัวโตอยู่ด้วยจากเหตุผลแล้วบุตรสาวของเขาควรจะตอบว่าจำได้จึงจะถูก จำได้เจ้ากะ แค่แค่คือเจ้าคิดว่าเสี่ยวอวีเป็นเช่นไรเจียงอันเฉิงได้ปูทางมาอย่างดีเขาจึงได้เอ่ยถามออกมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย สีหน้าของเจียงซื่อดูบิดเบี้ยว นางมองจังหวะบิดาของตนสูงไปเขาเพิ่งจะเดินทางไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ข้าไม่แน่ใจนัก เพราะข้าไม่มีความสนใจเกี่ยวกับบรรดาสหายของพี่รองท่านพ่อข้าขอตัวกลับห้องก่อน เมื่อพบว่าบุตรสาวกำลังจะเดินจากไปเจียงอันเฉิงจึงได้ตะโกนออกมาว่าอ้าวซื่อเอ๋อแต่เสี่ยวอวีแตกต่างไปจากสหายเจ้าเล่ห์เหล่านั้นของพี่ชายเจ้านะ เจียงซื่อแอบเหล่ตามอง แน่นอนว่าไม่เหมือนกันแน่ๆสหายคนอื่นของพี่รองไม่มีความสามารถในการโน้มน้าวใจบิดาของนางได้เพียงนี้ เมื่อกลับมายังเรือนไหถังอาหมานก็ได้เข้ามา เหล่าชินจัดการเรื่องเรือเรียบร้อยแล้วหรือ